วันนี้ผมมาทำเพนเน่พาสต้ากับ spicy tomato sauce กับไส้กรอก ก็เป็นอาหารอิตาลีในพื้นคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าเราจะใช้ผงหมักไก่เอามาทำเป็น spicy tomato sauce ครับ ขั้นตอนวิธีทำนะเราจะใส่น้ำมันลงไป แล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่ที่สับละเอียด ใส่กระเทียมสับ วิธีผัดเราไม่ต้องรอให้กระทะร้อนอย่างที่เราจะทำเป็นอาหารของไทยๆที่ว่าใส่น้ำมันร้อนๆแล้วใส่กระเทียมลงไป เราจะผัดหอมกระเทียมนี้ให้สุกร้อนแบบช้าๆ เดี๋ยวเวลาเราใส่พวกตัวซอสหรือเป็นพวกไส้กรอกอะไรเนี่ยมันก็จะสุกเท่าๆกัน หอมสุกนะอันนี้เราสังเกตดูก็จะใสนะในเวลาเดียวกันก็จะมีกลิ่นหอมด้วย เราก็จะเอาผงสไปซี่เนี่ยใส่ลงไป อันนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศก่อนจะทำเราก็ลอกเปลือกแล้วบีบน้ำก่อนนะฮะแล้วก็สับพอให้หยาบๆ หลังจากมะเขือเทศที่เราผัดสุกได้ที่แล้วเราก็จะใส่ไส้กรอกลงไป เราก็จะต้มเคี่ยวไส้กรอกกับมะเขือเทศเนี่ยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันให้เป็นซอสรสชาติเดียวกันระหว่างที่เรารอไส้กรอกให้ร้อนขึ้นนะเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไป โจทย์ของเราเราเป็นพาสต้าแล้วก็นี้ตัวนี้เป็นพาสต้าใส่ลงไป ในนี้ ครับได้แล้วครับเราก็จะปิดไฟ ตักเรียบร้อยแล้วเราก็จะโรยด้วยชีส ให้ทั่วๆ แล้วก็พาสเล่นิดหน่อย แล้วก็เพิ่มสีสันของอาหารก็ใช้ใบโหระพา เพนเน่พาสต้ากับ spicy tomato sauce ไส้กรอก